สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาคุย มาพาท่านผู้ชมนะครับ ไป ชม สมาชิก ใน ตลกคณะ อาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มเนาะ ว่ามีใครบ้างนะครับ ตลกหนึ่งคณะนั้นประกอบ ไปด้วยตัวเล่น กี่คนนะครับ แต่ส่วนมากหลักๆก็ 5-6 นะครับยุคสมัย ตลกคาเฟ่นะครับ ก็ประมาณ 5 คน 6 คนแล้วแต่คณะเนาะ แต่ว่า <coughs> ที่ผมจะพา FC ไป ชมนะครับ ก็ เป็นหลายๆเจนหรือว่าหลายๆรุ่นนะครับ ในทีมงานของคณะอาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มเนาะว่า มีตัวเล่นใครบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะมียุคแรกๆยุคนะครับ ตลกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจะมีตัวเล่นแต่มีตัวเล่นเป็นหลักอยู่เนาะ เป็นหลักอยู่ที่อยู่ประจำอยู่นานอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกจนนะครับ บางคนก็มาอยู่แค่เดือน 2 เดือนนะครับ ไม่นานก็ออกไปก็อันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าบางทีเรา ไม่ได้เห็นเลยอะไรเงี้ยแต่คนที่อยู่นานหรือว่าคนที่อยู่แล้วมีชื่อเสียงหรือโดดเด่นนะครับ ใน คณะตลก ดังๆนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็มันก็มีคนเข้าคนออกคนออกคนเข้าเนาะตลกอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เขาอยู่หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีนะครับผมอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พา FC ไป รับชมนะครับ สมาชิกตลก คณะอาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับ ซึ่งแฟนๆ FC ของอาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มในยุค ตลกวิดีโอนี่เยอะนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยนะครับผม
ตลกคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับ เป็นตลกอีกหนึ่งคณะที่มีผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน การเล่นสดแสดงสดนะครับ ร้านอาหารคาเฟ่หรือว่าอัดเทปม้วนเทปวิดีโอนะครับ อาจารย์สีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับ หลังจากที่ออกมาจาก คณะเชิญยิ้มนะครับ แยกย้ายกันกับเพื่อนๆนะครับ มาทำทีม ตลกเป็นของตัวเองนะครับ อาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มเนาะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือการเล่นตลกแสดงตลกเป็น ผู้หญิงนะครับเป็นเสียงผู้หญิงเสียงแหลมแล้วก็ อีกหนึ่งความสามารถนะครับของอาจารย์ศรีหนุ่มก็คือการร้องเพลงนะครับแกก็เป็นตลกที่ร้องเพลงเพราะเนาะแล้วก็เป็นตลกที่รูปหล่อนะในยุคสมัยตอนเป็นหนุ่มๆนี้ก็ถึงขั้นรูปหล่อเลยนะครับในกลุ่มคณะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสมาชิกในคณะอาจารย์ศรีหนุ่มนะครับคนแรกเลยนะครับคนนี้นะครับเปิดขึ้นมาก็ยืนหนึ่งเลยนะครับในคณะศรีหนุ่มนะครับพี่เล็กนะครับ พี่เล็กเชิญยิ้มนะครับ ซึ่งพี่เล็กเชิญยิ้มเนี่ยเป็นตัวปูเนาะ เป็นตัวปูตัวควบคุม เกมนะครับในคณะนะครับของอาจารย์ศรีหนุ่มนะครับในยุคตลกคาเฟ่นะครับยุครุ่งเรืองนะครับยุคคาเฟ่ยุคอัดวิดีโอเนาะก็ต้องพี่เล็กนี่แหละครับเป็นตลกที่มีความ สามารถนะครับ ตลกอัจฉริยะนะครับผม ก็ท่านใดที่คิดถึงนะครับก็ลองเข้าไปดู นะครับไปชมใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าศรีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับก็จะขึ้น เลยนะครับอ่ะคนต่อมานะครับผมอีกหนึ่งสมาชิกของคณะอาจารย์ศรีหนุ่มก็คือพี่เฉินนะครับพี่เฉินเชิญยิ้มนะครับผม พี่เฉินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวยืนในทีมงานนะครับถ้าเห็นคณะศรีหนุ่มก็ต้องเห็นพี่เฉินด้วยนะครับผมพี่เฉินนี่ก็ มีเอกลักษณ์โดดเด่นเลยนะครับร้องเพลงเพราะนะครับ เต้น ใส่ จังหวะเพลงช้านะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของแกเลยนะครับร้องเพลงสายันนะครับร้องเป็นคนอีสานนะครับแต่ร้องเพลงสายันได้เพราะมากนะครับ แล้วก็เป็นตลกที่สมัยนั้นก็รูปหล่อ พอได้เลยนะครับผมคือยุคสมัย เมื่อก่อนเนาะตลกคาเฟ่เมื่อ30 ปีก่อนนะครับก็ เป็นธรรมดานะครับหลายๆคนก็ผ่านงานการแสดงมาเยอะแยะแต่ว่าที่มาเล่าให้ FC ฟังก็ นะครับก็เป็นตัวหลักๆนะ คนต่อมาครับผมพี่หยองลูกหยีเนาะที่สมัยแก อยู่กับ อาจารย์ศรีหนุ่มนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งในทีมงานของ คณะเชิญยิ้มเนาะก่อนที่แกจะ ออกมานะครับ มาอยู่กับพี่หม่ำนั่นแหละอยู่ช่วงนึงนะครับแต่แกก็มีชื่อเสียงมาแล้วแหละนะครับช่วงนั้นก็ เป็นตลกที่เล่นแนวอีสานนะครับ จริงแกเป็นคนลพบุรีนะแต่แกพูดภาษาอีสานก็ ผลงานการแสดงหน้าเวทีนะครับแล้วก็มาทำทีมเองก็ประสบความสำเร็จนะครับช่วงแรกๆก็มากับพี่ ชาลีนะครับชาลีเชิญยิ้มหรือว่าชาลีใต้นั่นแหละนะครับก็เป็นเพื่อนกัน นะครับผม นี่นะครับในยุคหนึ่งนะครับยุคแบบ โอ้โหตลกคณะสีหนุ่มมีแฟนๆเยอะนะครับ FC นะครับเยอะมากนะครับ ท่านใดที่ ชื่นชอบคณะไหนก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม คนต่อมาครับที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับพี่ชาลีเชิญยิ้มเนาะชาลีใต้นะครับก็เป็นตลกที่ เล่นการแสดงจังหวะในการแสดงก็ ค่อนข้างดีนะครับและโดดเด่นนะครับในคณะสีหนุ่มจริงๆคณะอาจารย์สีหนุ่มเนี่ยก็จะโดดเด่น ทั้งหมดเลยนะครับส่วนใหญ่จะ เล่นแบบเข้ากันนะเป็นระบบเป็นทีมนะครับเล่น การร้องเพลงอะไรประมาณนี้นะครับมุกร้องเพลงมุก ต่างๆนานานะเขาก็จะมีการฝึกซ้อมการอะไรมานะครับอย่างดีนะครับนี่คือเป็นยุคแรกๆหรือว่าเจนแรกนะครับ generation แรกเลยนะครับของอาจารย์สีหนุ่มแล้วก็ที่จับต้องได้นะครับที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ที่อยู่ประจำเนาะคนต่อมานะครับก็คือเอานี้ยังไม่ใช่ขออภัยนะครับ แหมรูปภาพพี่อันนี้พี่ชาลีกับพี่อาจารย์สีหนุ่มเนาะก็ น่าจะเป็นรายการ จี้เส้นนี่แหละนะครับที่บันทึกเทปกันที่เมอร์คิงเนาะสมัยนั้นนะครับผม อ่ะ เจนแรกๆนะครับมาคนต่อมานะครับพี่อุนะครับพี่อุเชิญยิ้มเนาะพี่อุเชิญยิ้มเนี่ยจริงๆก่อนหน้าที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนนะครับคลิปที่แก เสียชีวิตนะครับก็ตอนนั้นแกอยู่คณะหม่อมเหยินเนาะ คณะอาจารย์หม่อมเหยินแล้วก็ มาอยู่กับอาจารย์ศรีหนุ่มนะครับผมไม่ทราบว่า อยู่ใครก่อนแต่รู้สึกว่าน่าจะอยู่อาจารย์ศรีหนุ่มที่หลังแต่ว่าแกก็ อยู่คณะอาจารย์ศรีหนุ่มก็เยอะนะดูจากม้วนวิดีโอนะครับม้วนเทปม้วนวิดีโอเนี่ยน่า มีหลายม้วนนะครับพี่อูเชิญยิ้มนะ ก็เป็นตลกที่ มีความสามารถอีกคนซึ่งตลกที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็มีความสามารถทั้งหมดแหละนะครับ อีกคนนึงนะครับคนนี้นะครับพี่ใสนะครับพี่ใสช่วงหนึ่งก็โอ้โหโดดเด่นพอได้เนาะ ก็ มีชื่อติดนะครับเห็นตลกคณะสีหนุ่มก็ต้องเห็นพี่ใสด้วยนะพี่ใส พี่ใสเชิญยิ้มนะครับ เนี่ยนะครับ นี่น่าจะมาเป็นเจนที่แบบ ลองมาต่อมาจากพวก กลุ่มของพี่หยองอะไรพวกนี้เนาะ พวกพี่หยองพี่ เล็กพี่เฉินเนี่ยก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ มากลุ่มพี่อูด พี่อุนะ คนต่อมานะครับ พี่สีทองเชิญยิ้มนะครับ ภาพนี้อาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่จริงแกตอนสมัยแก มีผมฟูๆนะครับ ผมฟูเหมือนอาจารย์ดูดอกกระโดนนะครับ พี่สีทองนี่ก็เป็น อันนี้เป็นเจนแรกๆนะ ครับ ผมไม่ได้เรียงภาพไว้ขออภัยด้วยนะ เป็นเจนแรกๆของคณะอาจารย์สีหนุ่มนะครับ คนที่ เสื้อลายนะครับ เสื้อกระลายทั้งคู่นะแต่เป็นเสื้อลายหัวแดงๆนะ ส่วนเสื้อลายอีกคนหนึ่งก็คือ คุณเอนะครับ บังเอปัจจุบันนี้แหละครับ บังเอนี่ก็เคยอยู่อาจารย์สีหนุ่มนะ ก็อยู่เจนหลังๆมานะ <coughs> นะครับ สมาชิกท่านต่อไปนะครับ พี่เจี๊ยบนะครับ ลูกชาย นะครับของอาจารย์สีหนุ่มเลยนะครับ เป็นลูกชายคนโตเลยแหละ เป็นลูกชายที่มาเข้าวงการตอนที่แก เริ่มเป็นหนุ่มแล้วเนาะมาเล่นตลกอยู่กับ คุณพ่อนะครับ อาจารย์สีหนุ่มนะครับ จนประสบความสำเร็จนะครับ <coughs> พี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะก็ปัจจุบันก็มี รายการทีวีนะครับ มี ร้านก๋วยเตี๋ยวนะเตี๋ยวเต็มตีนอะไรนะครับของแกนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะมีน้องชายอีกคนนึงนะครับ คุณแจ็คนะครับ นี่ก็ เป็นน้องชายคุณเจี๊ยบนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกตลกคณะ อาจารย์สีหนุ่มนะครับ ช่วง เจนท้ายนะครับ เจน ท้ายๆแล้วนะครับ ยุคที่ช่วงหลังๆเลยนะครับ ซึ่งทำการแสดงกัน ตอนที่ ยุคคาเฟ่แบบใกล้จะเลิกแล้วนะครับมายุคหลังๆนี้เองเนาะ <coughs> ซึ่งคุณแจงนี้ก็ หารับชมได้นะครับ ประจำอยู่ที่ ช่องทาง TikTok นะครับ ของเขาเองนั่นแหละนะครับผม คนต่อมานะครับ ที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ คุณเอนะครับ หรือว่าบังเอเชิญยิ้มเนาะเอเชิญยิ้ม ซึ่ง ก็ยุคหนึ่งนะครับ มาอยู่กับ คณะสีหนุ่มนะคณะอาจารย์สีหนุ่มก็อยู่ได้โอ้ได้พอสมควรเหมือนกันนะ คุณเอเนี่ยก็ร้องเพลงเพราะนะครับบุกเอกลักษณ์ก็จะร้องเพลง ติ๊กชิโร่อะไรประมาณเนี้ยนี่นะครับ เสื้อแดงนี่แหละ คุณเอนะครับ ก็มีพี่ใส พี่อุนะครับ คุณเอนะตอนสมัยเป็นรุ่นๆนะครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ มาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังเนาะให้หายคิดถึงกันสำหรับ FC ของตลกยุค 90 นะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับ ช่วยชมคลิปดูโฆษณาให้กับ ผมนะครับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ เอาไว้ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับผม